ชมถังขยะเปียกนะคะ
อ่ามาดูมาดูมาดู
พูดอย่างนี้แหละ
อ่าเปิดไปเลย เปิดไปเลยครับ
นี่แหละอย่างนี้แหละเหมือนกัน
ต้องไปฝังไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว
ที่บ้าน
เขาก็ฝังแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้แหละ
อ๋อ
เออมันจะฝังสองส่วน
อืมฝังครึ่งเดียว
สูงขึ้นมาหน่อยนึง
ไม้เก๊กก็ฝังให้เต็มเลยไง
อันนี้เป็นตัวอย่างครับเป็นตัวอ่ย่างการฝัง
ไม่ใช ไม่ต้องฝังเต็มหรอกแต่เข้าใจไหมว่าดินมัน
นะครับ
ถึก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 อ๋อ
อือฮึเดี๋ยวเขากำลังถ่ายวิดีโอ
เออ
ดินดินมันจะเหนียวแน่นอยู่ เอาน้ำราดก่อนก็ได้
อ่า ครับดูครับ อ่า
จ้าจ้า
ดูครับ
ไม่รู้
ไม่แห้งนะ
นี่แน่ขยะเปียก
เอาน้ำราดดินก่อนก็ได้แล้วค่อยขุด
เนาะมันจะได้
อ่า
มันแข็งอะน้ำราดเดี๋ยวมันก็
เออ
ดูเลือกดูตรงจุดที่เราจะฝังเนี่ย
อ่ะ
จุดที่หนึ่งคือน้ำไม่ท่วมนะ
แต่โดยมากฉันจะไม่เอาโซนกันนะ
อ่าน้ำไม่ท่วม แล้วก็ดูว่า เออ
นะ
พี่แมว พี่แมว
ถ้าเกิดว่า
แยกเลย
แยกเอาก็จะเพาะเศษอาหารแท้
ถ้าเกิดว่าเรา รอบๆมีต้นไม้เนี่ยก็ได้ คือมันจะได้เป็นปุ๋ยของของต้นไม้ทำไป ไอ้ต้นไม้ก็ดูดปุ๋ยไปเลยอะไรประมาณเนี้ยได้
จ้า
ๆ เดี๋ยวมันกัน
ได้
ต้นม่วงอะเนาะ
อ่า ลองดูลองดูครับ
ถ้าเราเอาไอ้พวกดินสีใสผสมไปด้วย
เศษอาหารแล้วใส่ไป
อ่ะ
มันก็ยิ่งดีใหญ่
จุลินทรีย์จุลินทรีย์เนี่ยก็มันจะมีจุลินทรีย์น้ำนะถ้าเป็น
จะมันจะ
EM เนี่ยเขาเขาเหมาะสำหรับการทำน้ำและจุลินทรีย์ EM เนี่ยมันจะมีบางบางชนิดนะ มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะเลือกที่มันไม่มีกลิ่นนะครับ เลือกที่มันไม่มีกลิ่น มันไม่เหมือนกันนะครับ
ก็เห็นมันมันที่เอ็มมันมีเป็นน้ำแล้วก็มีเป็นผง
อ่า EM เนี่ยอ่า EM เป็นผงเหรอ
ที่เป็นบ่อๆแล้วเศษอาหารเราก็ไปใส่ใส่ไว้
อ่ะ
เอ
นะ
เขาจะบอกเลยว่า EM ตัวนั้นเนี่ยสำหรับ
อ
เออจ้าเต้
ทำปุ๋ยน้ำหรือว่าถ้าถ้าเป็นผงแห้งสำหรับทำเป็นปุ๋ยแห้งเนี่ยก็ใช้ให้ถูกประเภท
เรามีเศษอาหารอะไร
เพราะมันเคยมีประประเด็นที่ว่าอ่าคือใช้ EM เนี่ยแหละทำน้ำแต่ว่ากระบวนการของมันอ่ะทำให้เกิดกลิ่น แล้วกลิ่นเนี่ยมันลอยไปไปทั่วเลย
มันรบกวนเขาใช่ไหม
อ๋อโทษโทษครับโทษครับ
ให้ให้ให้มองเห็นป้ายนะ
อ๋อครับผมครับผมเปรียบเทียบความหล่อ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ